นะเลิกเร็วมึง
ยาก
ไม่ต้องกินข้าว
เอา
กินข้าวแล้วจะได้เก่ง
เดือน เอา ไปไหนอ่ะ
ก็ไปวัดสิ
พัดโถมึงจะต้องเดินบนทำไมเนี่ยสมมติมาถึงวัดแล้ว มึงไม่เวียนหัวมึงเดินเข้าเดินออกเนี่ย ถึงวัด
แล้วมึงทำไมไม่บอกกูตั้งที่แรกให้กูเดินเข้าไปทำเหี้ยอะไร
ก็บอกว่ามาถึงวัดแล้วก็วนอยู่แค่นี้ก็ถึง
ว่าโทลิเกมึงก็ต้องเข้าต้องออกมันจะมีฉากกั้นทำไมก็มึงอยากบอกอยู่นี่ถึงวัดแล้ววันนี้มึงนั่งที่นี่เลยคนเดียว ว่าโท
สมมติมาถึงแล้ววัด
ผมว่าถึงแล้ว ตกลง
อ้าว
ซ้อมเลยดาบเพ่งทวนพี่เบาไม้เบามือกันนะผมไม่เป็นอะไรเลย
มึงมาครั้งแรกมึงต้องใช้ไม้
ได้ครับ
ใช้มีดพลาดพักไปจะโดน
พี่บอกนะ
ดูมันไว้
ร่างบนยังไง
ทีแรกกูบอกว่าฟันบนรับ
เอา
บนผมก็รับบน
บน ฟันข้างรับข้าง
รับข้าง
ฟันล่างรับล่าง
รับล่าง
แล้วพอคล่องแล้วก็ข้างบนสี่ข้างล่างสามขัดดาบ
ขัดดาบ
จำไว้นะ
เคยสอนว่า
เฮ้ยดูไว้เด็กเข้ามาใหม่ๆ
ต้องเอา
ซ้อมก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
แต่นี้เอ้าเอ้า เฮ้ย เอ้ย เอ้ย แต่นี้ฉันบอกบ้างนะฟันบนโอ้โห ฟันข้าง ฟันล่าง ฟันบน ฟันข้าง ฟันล่าง ฟันบน เอ้าฟันล่างเอา
ทำไมครูหนีลูกศิษย์ทำไม
โอ้เหรอ มา
ดูมันไว้
บนสีนะ
เบาๆไม้เบาๆมือมันบ้างเด็กเพิ่งเข้ามาใหม่ๆมันยังอ่อนหัดอยู่ ฝึกฝีมือให้มันเก่งซะก่อน ไอ้เวรนี่เราเหมือนกันตั้งแต่กู โอ้โห
พยายามฝึกเพลงดาบเพื่อต้องการจะแก้แค้น
เบาๆไม้เบาๆมือมันบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
บอกว่าเบาๆไม้เบาๆมือมันบ้างเด็กเพิ่งเข้ามาวันแรกกันรุนแรงก็มันจะแล้ว เด็กเพิ่งอ่อนหัดเบาๆไม้เบาๆมือมันบ้าง เอ๊ะบอกไม่ฟังเลยบอกว่าเบาๆไม้เบาๆมือมันบ้างเด็กมันยังไม่เคย ปัดโถ มึงนี่พูดยากนะ เบาๆไม้เบาๆมือมันบ้าง
เฮ้ย
เอ๊ะบอกว่าเบาๆไม้เบาๆมือมันบ้างเด็กมันยังไม่เคย ไอ้ปาแล้วมึงเตะกูทำไมเนี่ย
ไอ้จิ๊บหายหลับตาพูดอยู่นั่นแหละ
ทำไม
มันเตะกูบักบักบักเบาๆไม้เบาๆมือ
เมื่อกี้เนี่ยเหรอ ไม่ใช่มึงเตะมัน
มันเตะโอ้
อ๋องั้น
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทานหมดเหรอ
ตั้งแต่มาอยู่วัด3 เดือนแล้ว
ทำไม3 เดือน
มึงมาอยู่กับกูกี่เดือน
3 เดือน
เหรอ
ใช่
อ้าวกูยังไม่ได้ขี้เลยเนี่ย
สมมุติ
แต่นั่งกันอยู่
ลิเกมันเป็นเรื่องสมมุติ
เหรอ
นั่งกันอยู่ยัง
มาอยู่ 3 เดือนเป็นไง
3 เดือนแล้วพี่ รู้สึกว่ามือพอใช้ได้ แต่แปลกมาก
ทำไม
ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ขันไม้ขันมือ อยากจะตีกันมาแทงไม่เลือกหน้า
หายเชื่อไอ้เผานี่แรงแน่เว้ย
ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น
มึงอาการเป็นแบบนี้
ใช่
เฮ้อมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีสาเหตุแน่
สาเหตุอะไร
อ้าวถ้าเกิดลงคันมือคันไม้อยากจะตีลันฟันแทงไม่เลือกหน้ามันต้องมีสาเหตุกูมีสาเหตุกูยังไปเจอกับมึงถ้าอยากจะรู้ว่าสาเหตุอะไรโน่นให้หมอแกดู
หมอ
ไอ้หลงนั้นดูแม่น
จริงๆเหรอแล้วก็ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ผ้าสบายเขียงดอกไม้
อ๋อ
แน่ เชื่อไอ้เผาแรงแน่ หายทำไม่ผิดไอ้เผาเลยนี่เป็นไรนักหนาเนี่ย
พ่อหมอจ๋า
เอาอีกอย่าเรียกหมอจ๋าหมอจ๋านะหมาจ๋อหมอเขาถือรู้ไหม
พ่อหมอเฉยๆผมมีเรื่องเดือดร้อน
ทำไม
ตื่นเช้ามาวันนี้ไม่รู้เป็นไร คันไม้คันมืออยากจะตีรันฟันแทงไม่เลือกหน้าไม่รู้มันจะเกิดเหตุอาเพศอะไรพี่ช่วยทำนายทายทักด้วยผมหน่อยเถอะครับ
โอ้โห ไม่ผิดไอ้เผาครั้งแรกเลยเมื่อกี้นี้ถอดเอาไว้เลยใจเย็นทีหลังที่หน้ามันจะไม่ต้องมาหลักเราเพื่อนกันดูให้กันได้
ไม่ต้องเหรอ โอ้ครับ
มีอะไรก็บอกกัน รอแป๊บ
เล่นเหรอพี่
ไม่ยังจับ
ฮะอะไรนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตาถลน ตาถลนเลยพี่
นั่นแหละมันดูทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
เหรอ
กูบอกแล้วว่าจะกินให้เมา
เฮ้ยพี่ไปไหนแล้ว
โอ้ย ไอ้ลม มันกลัวมือกู
โอ้แพ้กัน
แพ้แพ้แพ้
สาเหตุที่เองคันไม้คันมือ
สาเหตุที่คันไม้คันมือ
เองคิดว่าจะมุ่งหน้าเข้าหงสาวดี
ใช่
จะไปแก้แค้นแทนพ่อเจ้า จะไปตัดหัวไอ้ สมิงพ่อมอนแต่ตอนนี้เองยังไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ดวงเองตกมาก ต้องนั่งบำเพ็ญภาวนาถือศีลกินเจให้ครบ7 วันซะก่อนอยู่ที่วัดอยู่กับหลวงพ่อให้ครบ7
7 วัน
วัน ครบ 7 วันเมื่อยามใดเองจึงมุ่งหน้าเข้าหงสาวดีไปแก้แค้นแทนพ่อเจ้า
ถือศีล จะต้องภาวนาอยู่ที่นี่ถึง7 วัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หลง มึงเลิกเมฆก้อนใหม่เลย
ทำไมอ่ะ
มึงดูใหม่เลยไอ้ที่หายอยู่ไง7 วันนั่นเนี่ย
ทำไม
คืนเดียวเขาก็จะให้เลิกแล้ว
สมมติว่าในเรื่องเนี่ยในเรื่องเราต้องอยู่ครบ7 วัน อยู่กับหลวงพ่อก่อน
เชื่อมันเชื่อมันถ้าไม่เชื่ออันตรายแน่เพราะที่มือมึงยังไม่เก่งนอน
จะถือศีลภาวนา มีเวลา เพียง7 วัน ตัว ของเรา
ทั้งหมดก็ ร่วมหลับนอนอยู่ด้วยกัน ทั้งหมด